ไปสาบ มันจะไปสาบเป็นได้บ่
สาบบ่ปานใด แต่ว่าอยู่วัดได้เรื่อยก็สาบ บ่เก่งปานใด ปานใด ผมก่อน
ตัวนั้นเพิ่นปั่นแล้ว
แล้วจังไหนก็ปั่นแล้วลงกองงาม ตัวเห็นบ่เฮือนโลก ง่าย ตาสีตาลงกะโหลก
ปูนและสีสวยเนาะ
เนี่ย ส่งไปให้ไปนะ
<laughs> ไปฮอดในเมืองหมดแล้วส่งก็ได้
ไปไฮ่ไปนา มาผสมปูน
ไปฮอดในเมือง
ให้เพื่อนเลย
ใช่ ต้องเอาขากล้องใหญ่มากนะ ขากล้องราคาประมาณ 300-400 นะ
โอ้
สูงเลย เขาจังตั้งไว้ก็ได้
แม่นเนาะ ขนาดนั้นเลย
คุณไปหานั่งอยู่ข้างหลัง มีคนที่นั่งอยู่ข้างนอก คุณไปย่านมานั่งเที่ยวเนาะ
มือหมูนั่งเนาะ
แม่น น้องไส้นะคะ ไอ้บอกให้พี่น้องไป
ไปนอนบ่
เออ บอกให้คนนั่งอื่นมา
ขาของปูนนี่เด้
แม่น
ใส่
แล้วมีปูนอีก มีปูน
โอ้ เฮ็ดเวียกใส่เพิ่นก่อน
มันปล่อยแล้วเพิ่นผมผู้เดียวเนาะ
ฮะ
ได้แล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่
แผ่นดินไหวบ่แผ่นดินหัวปะ
<laughs> แผ่นดินไหว
เรียบร้อย
ได้
นั่นเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
อ๋อเป็นคือเคยสนใจนะ
เจ้าก็เคลียร์ออกนอกเนี่ย อันนี้ได้เป็นเม็ดอยู่ค่ะ
ฝนตกกับฮอนใช่อะไร
แม่น
ตกก่อนเนาะ
วันทองซื้อแย่
ก่อนใส่น้ำไว้จะเป็นหยังเอามากองไว้
คือเก่าแล้วบ่มีกระพุยเนาะ
ตักใส่
บ่มีกระบะน้อยเปลี่ยน ว่าซอนจะกระทั่งดำบ่
ทางไหนเนี่ย
อ๋อ
อย่าเฮ็ดไป
โอ้ย อาจจะต้องซื้อค่ากล่องประมาณ2-3 แสนนะนี่
อยู่ที่นี่คือ ได้
ต้องมาปั่นวันทอง
ว่า
อืม
เป็นมัน
แค่นี้เคยสอนเนี่ย เคยสอนเลยเนาะ
โอ้ย
ตกพอดีคนเข้าเคยสอนเนาะ บ่าวจ้ำม้ำซอยเป็นอีกแห่งหนึ่งเดี๋ยวฝาก คือมีพอสมควร ก็เปลี่ยน ตัวทางให้กับ ฝนตกซื่อๆเนาะ คันบ่ตกก็ห่วย นี่เรียบร้อยแล้ว เออ แล้วแล้วกัน เพื่อนได้ใจเย็น เดี๋ยวนะ มันจะเป็นตัว แต่ว่าไปบางทีมันบ่พอ เลือกไปหาสักพัก เลือกไปหาสักพักมันพอ
เท่าไหร่อันต่อวัน เม็ดเท่าไหร่ก็ขาย
แม็กซิ
เออบ่เกินเช้า
ฮะ
บ่เกินเช้า
บัตร10,000
ว่า ฮะ
มันเป็นทางเลยเนาะ
ลงกล่องเรียบร้อยไปเลย
ยังนั่น ไอ้ลงแบบมันเซ็ตโตสิ ให้มันแห้งไว ค่อยๆปั่นพลิกน้ำปั่นลงอีกเทื่อนึง
โดย ลงที่ ทางฟังครับ
ส่งต่ำๆนี่ก็ส่ง
นะ
ไม่ส่ง
ที่ต้องถ่าย ถ่ายต่อนะ
ถ้าสินะ
ถ่าย
ตอนนี้ก็ลุยต่อเนาะ
เพราะว่า จึงให้เวียกงานออกมางาม เออเฮ็ดไว้เกินมันก็
หยุดก่อน
โดย
แต่ว่า
ไว้ที่พี่น้องเลย
ทางผู้เฮ็ดทางผู้คุมเนาะ เอิ้นว่าเป็นเบิ่งหายไว้ไงเนาะ
โดย
รายละเอียดยอมเราไปติดตาม
เดี๋ยวหัวได้เปรียบ
เฮือนแม่เฒ่านี่ใส่สีหยัง
เลิกเดี๋ยว
เฮ็ดสีเขียวเนาะเฮือนแม่เฒ่าเนาะ
ที่ทะเล ตาม
สีต่างไป
สีคนยาน่ะบ่ สีคนยาก็งามคือกัน
สีหยัง
สีคนยา
สีแนว
สีเทาหั้นแหล้ว
โอ้ มันคือว่าสีคนยา
อย่าบ่เห็นบ่ควันยามันเป็นสีเทา
อืม สีเทาบ่
แม่น
โอ้
ปั่นแล้ว แล้วเลย
ว่าในบ้านเฮาเอิ้นสีหยังว่า
สีหยัง
สีเทาบ้านเฮาเอิ้นสีหยัง
สีเทา
สีเทา
สีเทาเทา
อืม สีเทา
อืม
ไทยสวรรค์กับไทยปักเซมกัน มันก็เป็นคนละจังหวะอีก ไทยสวรรค์เอิ้นสีเทา คือเจ้าเอิ้นสีเทา สีเทา
สีเทา
<laughs> สีเทา แม่น ไทยสวรรค์เอิ้นสีเทา
สีเทา สีเทาบ่
สีเทา
เทา
เจ้าเอิ้นสีเทา
แม่น สีเทา สีแบบเสียงอ่อนๆ สีเทา
ไทยสวรรค์เขาเอิ้นสีเทา
สีเทา
สีเทาแข็งๆ <laughs> สีขี้เทา ไทยสวรรค์เว้าแข็งๆ
สีเทา สีเทา
สีเทา สีเทา สีเทา
มันมืดเนาะ มันครึ้ม มันครึ้มเด้ เดี๋ยวได้ไหนก่อน นั่นก่อนดินหน่อยๆ หา เออ ได้บ่นั่นแหละ เออ นี่เด้ เด้ เอาออกได้ไหม แม่เฒ่าสิไปไสแม่เฒ่า
ตัดขึ้นบ่
สิเมือแล้ว
สิเมือแล้ว
เจ้าสิเมือกับไผแม่เฒ่า เมือกี่แหละบ่ แม่เฒ่าก็อยู่พี้เนาะ ยังบ่ทันเมือเนาะแม่เฒ่า
เป็นนาที
โอ้ สบมือลืมใส่ สบมือขาวเนาะ ลืมใส่
เออ สบมือก็มี
เอามาให้อันช่างเพิ่นนะ เอาละมาแบ่งตาม
แล้วก็ตาโหลดมาเลย
เอาเลย สั่งมา
โอ้
หลอกลากเลย โอ้ย ฝนตกมาแล้วเนี่ย
ฝนตกมาอีกแล้ว ຝົນຕົກ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍດີໃຈ ໃກ້ຊິແລ້ວແຫຼະເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ ເຮືອນ. <laughs> ເມືອແລ້ວ ຊິເມືອນຳໃຜບັດນີ້? ເມືອກັບຫຼານສາວ. ເອີ ຢ້ານກະຕຸນພາລົ້ມເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຢ້ານຫຼານພາລົ້ມ. ຝົນຕົກແຮງ. ຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມືດໝົດເລີຍ. ເຮືອນແມ່ຕູ້ກໍແຄມປ່າ.
ເອີ ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວ.
ລົງພອງບັດນີ້ແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ເອີ ປັ້ນໃຫ້ມັນແຫ້ງຊິ ປັ້ນໃຫ້ມັນແຫ້ງ ປັ້ນໃຫ້ມັນແຫ້ງ ເຕີມມັນ.
ມັນເປັນຫຍັງເກາະ? ມືດ.
ເອີ ໂຕ ເຮືອນແມ່ເຖົ້ານີ້ ມີແຕ່ເອົາແຍງມາໂຕ່ງແລ້ວນີ້ ເຕັມໝົດເລີຍ. ໂອ້ ເຈົ້າວ່າໄຫຼມາແຕ່ໜອງເນາະ ໃຫ້ປ່ຽນ <laughs> ຂວາງແຫລອງເບິ່ງດູ <laughs> ພຸ້ນ. ໂຕ ລົມແຮງຂະໜາດເລີຍ ເມືອບໍ່ທັນແລ້ວວ່າຊິໃສ່ໂຕ່ງ. ກຳລັງຂຶ້ນປູນຫາກັນແລ້ວເນາະ ສາບຊ່ອຍເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວຝາໜຶ່ງ ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອແລ້ວນີ້ ຝົນເອື້ອນແລ້ວກະຊິໄດ້ກັບກ່ອນແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍຈົນເຕັມ ເຕັມເລີຍຫ້ອງນ້ຳ. ຝາໃຫຍ່ຄືແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ຝາໃຫຍ່. ສະບາຍດີນ້ອງພວງ ເພິ່ນປະສົມປູນໃຫ້ບ່າວວັນທອງ. ນ້ຳຖ້ວມຄັກແລ້ວບັດນີ້. ອໍ ໄຫຼມາແຕ່ເທິງພຸ້ນນະຫະ ມາແຕ່ເທິງພຸ້ນໄດ໋ແມ່ເຖົ້າ. ໂອ້ ໂກໂກ ໂກໂກ <laughs> ມີຂຸມອີກ ຂຸມຫົວ ບໍ່ <laughs> ຕົກຂຸມແລ້ວນີ້. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ FC ເໝິດທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ້ຳມ້ຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈບ່າວຈ້ຳມ້ຳເຮັດຄລິບໃໝ່ໆອອກມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ FC ໝົດທຸກໆທ່ານ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ ຄິດສິ່ງໃດກໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ. ໄປໃສມາໃສກໍແຄ້ວຄາດປອດໄພເນາະ ບ່າວຈ້ຳມ້ຳບໍ່ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍກາບອະໄພ ຂໍອະໄພນຳເນາະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກຢ່າລືມເນາະ ຝາກຊ່ອງບ່າວຈ້ຳມ້ຳນີ້ເດີ ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊເນາະ ຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງບ່າວຈ້ຳມ້ຳເນາະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.